อันนะก็กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผม ไปวันนี้ เราจะไปเติมน้ำมันกันนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ท warm เครื่องซะหน่อยก่อนนะฮะ
ฮะ
สตาร์ท warm เครื่องก่อนไงจอดหลายวัน
ทำไมนึกว่าจะมาสนับสนุนผู้สนับสนุนอะไรวะ นึกว่าจะมาถ่ายผู้สนับสนุนหลักนะ เติมน้ำมันก็ไม่มีเงินหรอก
อ๋อ
ไปอีกอ่ะดีแล้วรอน้ำมันลดเนี่ยค่อยเติม ไม่ไหวแล้วครั้งละ700อ่ะ
ผู้สนับสนุนหลักนะครับเจต้านะครับ
Okay.
ลดไป4.50 บาท ลดไปแล้วประมาณ50 บาทเลยนะ50ยังเหรอ
เพราะมันน้ำมันมันลงไป4.50 บาทแล้วฮะเดี๋ยววันนี้เราไปเติมกัน
ของเรากระพริบยัง
ก็ไฟแดงขึ้นแล้ว
ไฟแดงก็15 โล15 โลคูณ 4.5 ไอ้ที่ดิ ตึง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 
อะไรนะ
15 โล
ก็ 450ไง
15 ลิตร15 ลิตรคูณ 4.5
15คูณ
เซฟไป
ไม่รู้อ่ะ ให้บัญชีคิดดีกว่าปวดหัว
15 คูณ 5 15 คูณ 5 3 3 6 5 75 หักออกไปอีก5 บาทไม่ถึง10 75หักออกไปอีก 7.5 นั่นแหละ
ช่างมัน
5 หัก 7.5
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่าฮะ ขี้เกียจคิดเดี๋ยวตัวเลขปวดหัว มีหน้าที่ขับอย่างเดียวพอ <laughs> โอเคไปเรา เดี๋ยวเราเติมบางจากกันนะรอบนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวไฟขึ้นแล้วฮะ น้ำมันนะฮะช่วงนี้ โคตรจะแพงเลยนะน้ำมันเนี่ย แต่ยังดีนะที่มันลงแต่ว่า ก็แปลกใจนะ น้ำมันโลกเขาลงเอ้ยน้ำมันโลกเขาขึ้นกัน พี่ไทยเราลงว่ะ แต่นะลงไป 4.5 นะ กลัวมันจะขึ้น10 บาทจังเลย ถ้าขึ้น10 บาทเนี่ยโหคงจะจอดยาวๆอ่ะ <laughs> คงต้องได้เดินกันแล้วอ่ะ ไป โอ้ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็ดูขมุกขมัวนะฮะ เมฆเยอะ แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้ว ช่วงเย็นตกแน่นอน ดังนั้นนะฮะเราก็จะล้างเหมือนเดิม <laughs> วันนี้รถมันเลอะไม่ใช่หรอก ลุยฝนมา หลายวันแล้วนะ เราเห็นรถมันไม่สะอาดอะเราก็เลยแบบไม่สบายใจ เรามันเป็นประเภทที่แบบว่า อะไรก็ได้จะตกก็เถอะนะ ขอให้รถเรา สภาพแบบเอี่ยมๆนะ สะอาดสะอาดไว้ดีกว่า ขับไปไหนไม่ได้ดูดีหน่อย ไม่ใช่แบบว่า ขับแล้วรถเละเลย <laughs> มันเสียค่า BM หมดว่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าเหมือนเดิมมาดับเพลิงซอยดับเพลิง มันจะไปโผล่ปั๊มบางจากนะฮะ มาลุ้นกันว่า เติม ไปเต็มถัง จะกี่บาทนะฮะ โอ้ แต่ก็ดีอากาศแบบนี้น่าขับรถเที่ยวมันไม่มีแดด ขับได้แบบสบายสบายยาวๆถ้ามีแดดนะโอ้โหเพลียตายอ่ะ ไป เราจะเลี้ยวเข้าบางจากกัน เราไม่เติมปตท.ไป โอ้รถเยอะเว้ย95 95 95 95เย้เฮ้ยมาแล้ว มาลุ้นกัน95เต็มถังครับ
4.1
บัตรบางจาก
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
ไม่แฟนกล้องมาแล้วตอนนี้ลิตรละ40.1
40.1 จาก 45 นะ
ตอนนั้น 44 หรือ45 45เนาะ
45 มั้งจำไม่ได้
45เกือบ46
อืม
ตอนนี้เขาลงมาให้5 บาทกว่าแล้ว
ถ้าใครเติมตอนแรกที่ลงไป3 บาทก็ขาดทุนนิดนึง รอลงอีกแต่เดี๋ยวน่าจะขึ้นแล้วน้ำมันโลกขึ้นแล้ว ปกติเต็มถังละ700เนาะ
เออ เดี๋ยวได้อีกครับพี่มันได้ฮะเดี๋ยวยกขึ้นมาหน่อยฮะ90ได้อยู่พี่
เหมือนบาท หรือว่า
ที่จริงก็600ก็ได้อยู่
เอาให้คุ้มเหรอ
<laughs> เออ
ไม่เติมอีกก็ได้วันเนี้ย พี่เขาจะได้ไม่ต้องกินแหมสแกนจ่ายค่ะ
โอเค
โอ้พี่มันสแกนจ่ายไม่ได้เครือข่ายมันล่มอ่ะ
เอาเหรอ
เอากดได้ไหม
ไหนอะตู้อยู่ไหน
หนวดตู้กสิกร
ไหน
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะ
ไหนอะ ไม่บอก
อ้าวไม่มีเหรอเวรกรรม
ก็ได้
เออ โอเคเดี๋ยวเราไปรอ
เลื่อนรถมาก่อนนะ
เดี๋ยวเรารอ จ่ายตังค์ตอนจ่ายตังค์แล้วกันนะ เลยเดี๋ยวหาอันนี้หน่อยนี่ไงตู้กสิกรนี่ไง
อะไร
โอเคฮะเราก็เติมไปจ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยแล้ว
กินอินนอิน
ฮะ
ว่ากินนะคะ
590 บาทอะไรนะ
กินดีไหมอ่ะน้ำอ่ะมันหวานไม่กินก็ได้
ไป ตอนนี้เราก็คลิปมาเติมน้ำมันฮะไม่มีอะไรมาก พอดีน้ำมันมันลงฮะ ก็ ปกติเราต้อง อะไรอ่ะ ประมาณเติมประมาณเท่าไหร่730 บาทนะ ตอนที่มันขึ้นพีคๆ45 กว่า ตอนนี้เราเหลืออยู่590นะฮะ ลงไป5 บาทฝ่า สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ ฝากกด Like กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider แล้วด้วยนะครับผม โอ้ย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไป
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.